สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นที่ สาม นะครับ วันนี้นะครับเป็นเกมในลีกนะครับ เจอกับบาร์เซโลนานะครับ บาร์ซ่าอยู่ที่ สอง นะ เราจะฝูง โอเคทำการเปลี่ยนตัวเรียบร้อยป่ะลงสนามกัน สีเสื้อสีนี้แหละ ไป โอเคมาครับที่คัมป์นูนะครับเนกาดอนยูไนเต็ดครับไปเยือนนะครับ วันนี้นะครับเกมในลีก โอ้โหกองหน้าตัวเป้าครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะฮะ ส่วนหน้าทีมชาติโปแลนด์นะครับ เหมือนเดิมนะครับในกาลดอนยูไนเต็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง เอาครับสี่ห้าทีแรกครับ เกมในลีกครับ ในกาลดอนเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับ บุกจากขวาไปซ้ายบอลอยู่ที่เวเนซุสจูเนียร์ มาให้เออร์ลิงฮาแลนด์แล้วฟาวไหมไม่ฟาวครับ อ่ะจูดักบอลได้ครับ มาที่คาเซมิโร่ช้าอีกเอาโดนเสียบหน้าคว่ำไปก่อนครับโอ้เข้าบอลหนักเหลือเกินครับใบเหลืองแรกของเกมครับแกวี่ครับ ทำยังไงเลยทีนี้ มุมนี้ อ่ะไปตรงนั้นแล้วกัน ไปให้ฮาแลนด์ เอ้ยมงไม่ได้โอ้โหมันแรงไป มันเหมือนยิงแบบโอ้ใจนี้ไม่ใช่จะเป็นแบบนั้นซะหน่อย มาปึ๊บไม่ได้เว้ย บอลอยู่ที่เดเบเล่หาบอลขึ้นมาโอ้โห เราวืดนะเลวาน โยกแกงโคตรดี ลาฟินยาไม่รอดหรอก เนมาขยับขึ้นไปสิไปแล้ว ฟึบปึ๊บไม่ได้เว้ยเดอะบอยเข้ามาช่วย นั่นแหละ ไม่ดี ลาฟินยาครับอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ครับแล้วช้าครับไปแล้ว มาแล้วจังหวะแบบนี้ ที่เราต้องการ มองมุมไกลยิงแบบนี้ข้ามคานโอ้โหแรงเกินนะครับกดแรงเกิน อืมกะให้มันหนีมือผู้รักษาประตูไง แต่มันกลับกลายเป็นว่าแรงเกินไป เอาใหม่ครับบุกขึ้นมาใหม่ แรงเกินไปเดอะบอยได้ไหมไม่ได้ ยังกดดันต่อครับ อึ๊บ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 สวย เซตบอลเล่นก่อน มาแล้วครับจูดเบลลิงแฮมมาแล้ว ขยับหน่อยดิ อือเรียบร้อย ความยอดเยี่ยมของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับทุกคนจังหวะนี้ หัวโล้นอีกแล้ว <laughs> หนูภาพช้าครับจังหวะนี้จูดเบลลิงแฮมไหลมาให้แล้วฮาแลนด์โยกหนึ่งทียิงด้วยซ้าย ประตูขึ้นนำครับนาทีที่ยี่สิบเก้ามาแล้วอ้าว ปึ๊บไถอีกแล้วไถอีกแล้ว กลับ อืม ชัดเจนนะครับเราพลาดเอง รู้อยู่แก่ใจว่าต้องล้ำแต่ก็ดันทุรัง เออ อืมเปดี้ครับพาบอลขึ้นมาไม่มีอะไรอึ๊บไม่ได้เว้ยจอร์จินโญ่สั้นเกินไปไหมแม่ยังได้ครับเปดี้แก้ไขออกมา ออกไปทางริมเส้น ไม่รอด ขยับแล้ว นั่นแหละ โอ้โห เบาเกินไปนิดนึงน้ำหนักเกินนะครับเอ้ยน้ำหนักขาดพูดผิด อืมเอาโอ้โหโอ้ยทำไมเป็นจังหวะแบบนี้มันควรได้นะเมื่อกี้ ฟึบน่ะ อืมมันแข็งกว่าเราเหรอหรือยังไง ลาฟินยาพาบอลขึ้นมา เคลียร์ก่อนเลยจังหวะนี้ จบครึ่งแรกครับ ในกระดอนยูไนเต็ดครับนำบาร์เซโลนาครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ เอาครับทุกคนไปเริ่มครึ่งหลังกันครับ อ่าครับครึ่งหลังครับ บาร์เซโลนาฝ่ายเริ่มเกียร์ครับบุกจากขวาไปซ้ายโดนนำอยู่หนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็ช้าอีกแล้วช้าอืมโดน รู้สึกว่าตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยจังหวะประทงปะทะเนี่ยจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะ อืม อึ๊บโอ้โหนี่แหละจังหวะแบบนี้น่ากลัวอืม ไม่มีผู้เล่นขยับมาต้องรอ ทิ้งยาวๆไป ถึงนั่นแหละ อือหืออ้าวเอ้า อะไรวะ อ้าวนี่แหละจ่ายไม่เข้าใจกันลูกเปิดด้วยเอ อื้อ ไฟแตกไปซะไอ้เวน ประตูที่สองครับเออร์ลิงฮัลแลนด์ นึกว่าจะล้นนะทีแรกอืม นี่ ดูภาพช้าจากมุมนี้ครับทุกคน ยิงด้วยขวา <laughs> เลวานดอฟสกี้ถูกเป็นต่อไปครับ พาโบจาเร่ตอเร่เหรอ พาโบตอเร่ว่างั้น นะ ประตูอุ่นใจลูกที่สองบอลที่เดมเบเล่ครับ ไปไหน นั่นแน่ ช้าไปนะจริงๆมันอยู่ที่จุด จูดจ่ายให้ฮาแลนด์ speed ขึ้นหน่อย <laughs> เล่นกันสั้นๆมาครับทางด้านของบาร์เซโลนา ออกมาให้เดมเบเล่โหบอลนี้ขึ้นทางซ้ายเสียบไปก่อนตัดฟาวไป ใบเหลืองครับทางด้านของเชน โหแล้วเดมเบเล่ถูกเปลี่ยนตัวออกครับเอาอันซูฟาติลงมาแทน เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนตัวรอก่อน ใช้ที่แคนไลน์แล้วกัน ตรงนี้เลย ซอนแรดฟอร์ด บูโน่คริสเตียโนโรนัลโดไป เออ ถึง สวย ไม่ทัน ฟิตจังนะ อืม ฟิตเหรอหรือไง เอ้ย ไปบอลออกได้ไหมเออ นะเปลี่ยนตัวเรียบร้อยทุกคน เราบิวอัพจากแดนหลังนะครับเซตบอลกันขึ้นมาเพราะว่า ประตูเรานำอยู่สองศูนย์เราไม่ต้องไปเร่งเกม เราคอยสวนอย่างเดียว เราซอนลงมาใหม่ ความสด โดนดึงอ่ะ โดนเหนี่ยวรั้งอยู่นะทุกคนจังหวะเมื่อกี้ อย่างเล่นช้าเล่นช้า จังหวะแบบนี้แหละ จังหวะแบบนี้แหละที่พาบอลขึ้นมาแล้วเสียเองเนี่ย อืมได้อยู่อีกทีนึงสวย โอ้โหมันควรให้เล่นต่อปะวะ จบครับใบแดงบุนเด้สมหน้าไอ้โง่ เลือทล่าพวดพลาดนี่ เอาเป็นคริสเตียโนโรนัลโดแล้วกัน เล็งไปที่ ระหว่างกองหลัง แล้วก็ยิง ใส่แตก <laughs> นี่แน่ ประตูปิดฝาโลงนะครับนาทีที่แปดสิบเก้า มา จบแล้วนะคิน จบแล้วมันจบแล้ว ขอกินชีสสวยๆอะไร ยังไม่จบอีกเหรอ โหทดสามนาที ไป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  พอแล้วพอแล้ว ได้แค่นี้แหละ หมดบุญแล้วไป จบเก้าสิบนาทีที่คัมนูครับเนกราดอนยูไนเต็ดครับออกไปเยือนบาร์เซโลนาครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับ เอาครับทุกคนเกมในลีกนัดที่สิบเอ็ดผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับตารางคะแนนกันนิดนึงนะ แข่งสิบเอ็ดนะครับ ยิงไปสามสิบสี่เสียสามนะครับประตูได้เสียบวกสามสิบเอ็ดนะครับมีสามสิบสามคะแนน เกมต่อไปของเรานะครับ Global Challenge Cup เจอกับสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับ ก็ประมาณนี้ เรามีตังค์อยู่พันเก้า มีใคร มิลิเตา อืม เฮ้ยน่าสนนะมิลิเตา ใช้ได้อยู่นะ ความแข็งแกร่งแปดสิบห้า tackle แปดสิบเก้า stamina แปดสิบนะครับ พาร์ทเจ็ดสิบเจ็ดน่าถือว่าโอเคอยู่ น่าซื้อน่าซื้อ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันใน Global Challenge Cup นะต่อไปครับเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคน see ya รักนะจุ๊บจุ๊บมวบ
I'm addicted to the thirst. I ain't never letting go, even when it hurts. This is my curse.